กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเจริญเมือง และองค์การบริหารส่วนตำบลเจริญเมือง ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดหาทุน ซื้อรถกู้ชีพและช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง โดยมีพระเดชพระคุณพระภาวนารัตนญาณ หรือพระครูบาน้อยแห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณ และสสวิสารเตชะธีรวัฒน์ เป็นประธานกิตติมศักดิ์ในการทอดผ้าป่าครั้งนี้ และในวันงานเชิญชมการแข่งขันฟุตบอลดาราการกุศล ท่านจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินดารานักแสดงมากมาย อาทิ บี สวิท เพชรวิเศษสิริ ไม้นนทพันธ์ ศรีรอด เชิญยิ้ม นาเดฟ เชิญยิ้ม ออย ธนพัฒน์ เต็งหนึ่ง ดอกกระโดน ต๋อง ชวนชื่น เคน เทพทัศน์ อั๋น อัครพันธ์ อำนาจ รื่นเริง อดีตนักมวยแชมป์โลกชาวไทย ท้าวดักแด้เชียร์ไทย และเหน่ง เดอะวอยซ์ เป็นต้น หลังจากชมฟุตบอลตอนเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เชิญร่วมทำบุญทอดผ้าป่าโดยพร้อมเพรียงกัน อย่าลืมวันที่เก้า วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกันที่สนามโรงเรียนบ้านเจริญเมือง ตำบลเจริญเมือง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย
ผมบีสวิทเพชรวิเศษสิรินะครับศิลปินดารานักแสดงจากช่องเจ็ดสีดีใจครับที่ได้มีส่วนร่วมฟุตบอลการกุศลช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเตียงแล้วก็รถกู้ภัยที่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับมันชำรุดทรุดโทรม อยากเชิญชวนทุกท่านมาชมมาเชียร์มาร่วมบริจาคมาร่วมทำบุญกันนะครับวันที่เก้าเมษายนมาเชียร์กันได้นะครับที่โรงเรียนบ้านเจริญเมืองนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับวันนั้นศิลปินดาราผมบีสวิทน้องไม้นะครับศิลปินดาราท่านอื่นนักร้องศิลปินตลกหลายท่านจะมาร่วมกิจกรรมดีๆตรงนี้นะครับได้แล้วปะกันนะครับสวัสดีครับ